ถ่ายรูไปไว้ให้มึงดูนั่นแหละจำไว้แม่ถ่ายรูไปไว้ดีๆ จำไว้ครงทางา้าลรง้าครับเป็นลูกเจ็กลูกแจวแล้วนะนะใครนี่ก่อนรัประาหารงท้าไม่ให้ได้เกิดแต่ว่มันหลายครั้งแล้วเว้ยประช่างดีประพัช่างดีให้จำหน้า,ากูทถรูปไปให้มึง ថារូបໄວៗនេះ